สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเดินตลาดคริสต์มาสอีกที่หนึ่งของเมืองโคโลญนะคะ ตลาดคริสต์มาสตรงนี้จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเล่นของเด็กๆค่ะ จะมีม้าหมุนชิงช้าสวรรค์ลานสเก็ตอะไรอย่างนี้นะคะ คือเราเดินออกมาช่วงบ่ายค่ะ ที่นี่ประมาณสี่โมงครึ่ง ก็จะมืดแล้ว เราก็เดินดูไปเรื่อยๆ เพื่อว่าจะ เอ่อรอให้มืดนะคะ เพื่อว่าจะดูแสงไฟสวย ตลาดคริสต์มาสของที่นี่เขาจะจัดไฟได้สวยแล้วก็ ขึ้นชื่อในยุโรปนะคะ ประเทศเยอรมันเกี่ยวกับเรื่องตลาดคริสต์มาสนะคะ นี่นะคะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆ ก็จะมี ร้านอาหาร ลานสเก็ตที่นี่คือใหญ่มากกว้าง มากเลยค่ะ เด็กที่นี่เขาก็จะเล่นสเก็ตกันเป็น ทุกคนก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเอ่อเมืองหนาวมีหิมะ เด็กก็คือจะเล่นได้กันทุกคนค่ะจากสังเกต นี่ค่ะ เขาจัดไฟได้สีสันสวยงามมากเลยค่ะ แล้วด้านข้างลานสเก็ตนะคะ ก็จะมีร้านกลูไวน์ก็คือไวน์ร้อนนั่นเองนะคะ ดื่มอร่อยมาก รสชาติคืออร่อย เราดื่มหมดไปหลายแก้วมากเลยค่ะ แล้วก็เดินดูแสงสีไฟไปเรื่อยๆ จัดได้สวยมากเลยค่ะ ตลาดคริสต์มาสตรงนี้ ซึ่งเดินไม่ไกลจากโรงแรมที่เราพักเลยนะคะ เดินมาประมาณ สาม นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ซึ่งได้ของกินกลับไปเยอะแยะเลย โอเคขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ